วันนี้แหละ
ไม่ยกปืนลงนะครับ ยกปืนลงมาแค่เปลี่ยนกระสุนเท่านั้น
นี่ครับ
ดูว่ามันจะเต็มร้อยหรือเปล่า
ถ้าคิดว่าจะยิงปืนแม่นต้องแต่งตัวแบบนี้ครับ นี่ ปั๊บ
เก้าเก้าแล้ว
ชอบการแต่งตัวนักกีฬามากครับ
โอ้โหนี่ถ้าแบบ
มา
พาราจับเก้าเก้าแดกเลยเนี่ย
ถ้ามองจากข้างหลังรู้เลยว่าเขาจะเป็นเจ้าของร้านขายอะไรอาวุธปืนเอ้ยอะไรปืน
ผมว่าเออ แล้วมันยิงกระเซ็นใส่หน้าด้วยนะ
เห็นไหมล่ะเนี่ยเรา
ที่ผมไปวันนั้นเอาเอาเอาเขามา
เข้าตาม
แล้วผมเอาไปแข่งก็กะว่า work ตัวโอ้โหยิงมันพุ่ง
เนี่ย เห็นไหมเรา
ไม่ได้เลย
โอ้โห
โอ้
สวดยอด
ไม่ได้ร้อย สวดยั่วนะสวดยั่ว
อืม
เนี่ยสะเก็ดเต็มเลย